เรื่องความแซ่บนัวมาก แล้วเขาก็ใส่บักเขือลงไปพี่น้อง จังสิ สิแซ่บ สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ทอยกินปลาร้าเด้อจ้ะต้มน้ำปลาร้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้าใส่บักเขือแล้วก็ใส่หน่อไม้เด้อจ้ะ นี่น้ำปลาร้าพริกป่นเด้อพี่น้องแซ่บพี่น้องอย่าขึ้นอยากมาก โอ้ยบักเขือเสีย ใส่ไปหมด ปลาทอดพี่น้องเป็นปลาขาวทอด แบบ ปลาขาว ไปซูแป้งทอดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ครับ ปลาขาวแบบสดๆเลยจ้ะพี่น้อง มะเขือ ABB ปลากระป๋องใส่น้ำหน่อยนึงพี่น้อง สะอ่อนหน่อไม้พี่น้องเบิ่ง หน่อไม้แบบอ่อนๆเลยจ้ะเบิ่ง เอาพริกหน่อย น้องเบิ่งเด้อ เอสิใส่ให้เบิ่ง เบิ่งความแซ่บนัวมาก แล้วเขาก็ใส่บักเขือลงไปพี่น้อง จังสิ สิแซ่บ เอา กระเทียม ใส่ลงไป เผ็ดร้อนได้ไหนกระเทียมนี่เผ็ดแบบเผ็ดเลยแหละ แต่ไม่เท่าต้นหอมนะคะ <laughs> ซื้อปลาขาวเมื่อวานพี่น้อง คิดฮอดอยู่บ้านเลย อีแม่ลาวซื้อโลละ 20 บาทพี่น้อง ได้บักหลายโลหนึ่ง อันนี้เอซื้อ 40 บาทได้ห้าตัวเนี่ย คิดฮอดเลย เป็นจังไดล่ะ บ่ม่วงไข่ดอกพี่น้อง มักกินไข่ เอจะกินทุกเช้าพี่น้อง แค่ละสองหน่วย เพิ่มโปรตีนให้ร่างกายเราพี่น้องจ๋า บำรุง เป็นโปรตีนชั้นดีเลยได้ไข่ บักพริก มาจัดดิพี่น้อง เว้ย คำนี้แหมคือสิยากแท้ เบิ่งพี่น้อง บักพริก ใส่ลงไป บักพริก บักพริกแน่นๆ ว่าเผ็ดจอดเลยพี่น้อง เป็นกระเพาะได้พี่น้องจะมากินเผ็ดไหมรสก็ได้เลย เขาก็แซ่บก็เผ็ดอ่ะ โทรศัพท์มาจ้ะงานโทรมาจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวกินก่อนจะรีบไปเอางาน <laughs> อยู่บนรถพี่น้อง ไปเอาเงินก่อน บ้านพ้นบกแล้ว อันนี้คือถ่ายคลิปเสร็จ มันต้องออกไปทำงานต่อ ของใครเอ่ย ของใครเอ่ยเหรอ
ครับผมผมจะถีบรถครับผม ครับผม มันก็ไม่เชิงเยอะหรอกหลา
อันนี้คือ ทำงานเสร็จเอ๊ะถ่ายคลิปเสร็จออกไปทำงานปกตินะคะคุณสามีไม่ได้หาเลี้ยงนะคะโปรดรับรู้ไว้ด้วยก็คือทำงานช่วยกันค่ะ <laughs> แพ้ๆก็สิบอกนะว่าสบายเนาะบ่ได้เฮ็ดงานคุณสามีหาเลี้ยงบ่แม่นจ้ะ ข่อยเฮ็ดงานจ้ะ ข่อยเฮ็ดงานปกติจ้ะพี่น้อง สามีภรรยาต้องช่วยกันทำงานนะคะ เอ้ย ยำ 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 อิ่มมาจ้า พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า